สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีของจะมารีวิวค่ะ ก็ขอบอกไว้เลยนะคะว่าเรานะคะจะขอ มีช่วงเวลาใหม่นะคะ ก็คือช่วง Happy Review นะคะ เป็นช่วงที่เราจะเอาของมารีวิวนั่นเองนะคะ ของที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ จะเอามารีวิวในช่วง Happy Review นะคะ ก็ part นี้นะคะเป็น part แรกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งตั้งเนาะก็บอกไว้ก่อนนะคะว่ามี part นี้เนาะเราไปดูเลยว่าเราจะมารีวิวอะไรค่ะ นี่ค่ะ เป็น squishy นั่นเองนะคะ นี่ดูความ slow ก่อน ก็อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า แต่แค่รู้ว่ามี ball chain มี tag ค่ะ ราคานะคะ120 บาท นี่นะ ราคาพอไหวนะ นี่ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจลายเป็นแพ็กเกจโดยเฉพาะของ Goody Good นะคะ นี่นะ นี่ ก็จะเป็น Made in China นะคะ แล้วก็เป็น Goody Good แล้วก็เป็น ball chain นะคะ ที่ภูมิใจที่สุดอะภูมิใจตรง ball chain อะเพื่อมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันของแท้ ก็ เปิดกลิ่นมา มันจะเป็นกลิ่นเหมือนเจลล้างมือก่อนที่จะเข้าไปเล่นสวนสนุกที่โลตัสอะ อาจจะเป็นบางพื้นที่นะ แต่เราว่ามันหอมมาก หอมมากจริงๆนะ มันเป็นแบบกลิ่นยังไงบอกไม่ถูก เหมือนกลิ่นห้องแอร์เลย นี่นะหอมมากๆ เดี๋ยวเรามา test ความ slow กัน slow มากนะคะ ใต้ท้องก็จะเป็นรูปหัวใจนะ นี่ อันนี้ตัวผอมๆไม่ค่อยอ้วน แล้วก็จะมีเหมือนรอยแตกรอยแยกระหว่างตรงเนี้ย
ขนมันปิ๊บปิ๊บเปล่าเนี่ย
ไม่อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็นางก็จะมีเป็นจุกข้างบนด้วยเนาะ แต่ว่าจุกนางจะเป็นน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นแบบเนี้ย เทจุกจุกก็ slow นี่นางก็มีแขนน้อยๆด้วย ไม่รู้จะมีทำไม เสียวหลุด slow มากนะคะ แล้วก็จะเป็นหางคือ ที่เขามีกันส่วนใหญ่เป็นปลาวาฬมิลลี่ของไอบูมนั่นแหละ ใช่ไหม คือส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้ขาดหักประมาณนั้นนะคะ แต่วันนี้เพิ่งได้มาใหม่เนาะ ก็เลยเห่อนิดนึง ก็ขอถามความคิดเห็นจากเพื่อนๆนะคะว่าแท้หรือเปล่าเอ่ย อันนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ แท้หรือเปล่า เพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าแท้กันหรือเปล่าคะ slow มากเดี๋ยว อุ้ย นี่เดี๋ยวดูความ slow กัน slow มาก นี่นะคะ ก็หางมันจะเป็นรูปหัวใจด้วยนะเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย เป็นรูปหัวใจ นี่นะเนื้อมัน soft สุดๆ soft มากๆ ก็ใครที่เล่น IG นะคะ ก็ยังไป follow IG นี้กันด้วยนะคะ เป็น IG ของเราเองนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ อุ้ย ก็เราลงคลิปลงรูปไปเมื่อประมาณสักครู่ก็ประมาณ6 โมงค่ะ ตอนอัดนี้ก็6 โมงจะ 15ละ ก็ นี่ ก็สโลว์มากๆนะคะ แล้วก็ราคานะคะ แค่120 บาทเนาะ นี่แล้วก็เป็นของกูดี้กูดนะคะ ก็อย่างที่ว่านะ ขอความคิดเห็นความตอบรับจากเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆคิดว่ามันแท้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าแท้นะคะก็คอมเมนต์ให้หน่อยเนาะว่าแท้ ถ้าใครคิดว่าไม่แท้ก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าไม่แท้เนาะ ขอแค่แท้กับไม่แท้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นก็ค่อยว่ากันอ๋อขอโปรโมทนะคะ โปรโมทนิดนึงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ จะเข้ากลุ่ม Room YouTube นะคะ ก็ add ID นี้มาเลยนะคะ ถ้าไม่เจอนะคะ ก็ทิ้ง ID ตัวเองไว้ข้างใต้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเนาะ เดี๋ยวเราจะ ติดต่อไปนะ โอเค ขออภัยนะคะ แบตจะหมดแล้ว ก็โอเคสำหรับนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมไป follow IG ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ก็ ทัก ID นี้มาเลยนะคะ บ๊ายบาย